สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ โปรแกรมกราฟิกนะครับ โปรแกรมกราฟิกนะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้จัดการเกี่ยวกับรูปภาพบนคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยจะวาดภาพขึ้นมาใหม่ หรือว่านำภาพเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ มาตกแต่งปรับปรุงแก้ไขใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็มีโปรแกรมกราฟิกที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่น โปรแกรม Paint โปรแกรม Photoshop แล้วก็โปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะครับ ส่วน ในชั้นเรียนของนักเรียนนะครับ เราจะเรียนโปรแกรม Paint นะครับเป็นหลักนะครับ โปรแกรม Paint นะครับก็จะมีส่วนประกอบนะครับที่สำคัญดังนี้นะครับ ก็คือ 1 ก็คือแถบหัวเรื่องนะครับ แถบหัวเรื่องก็อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับแต่จะบอกชื่อเรื่อง ว่าชื่องานนั้นชื่ออะไรนะครับ ใช้งานโปรแกรมอะไรนะครับ 2 ก็คือแถบเมนูแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับก็อยู่ นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดใช้ในการตกแต่งต่างๆนั่นเองนะครับ3นะครับก็คือปุ่มควบคุมการทำงานนะครับ ก็คือใช้ในการพับหน้าจอขยายหน้าจอย่อหน้าจอแล้วก็ออกจากโปรแกรมนั่นเองนะครับ4ก็คือพื้นที่ในการทำงานนะครับ พื้นที่ในการทำงานนี้ก็คือพื้นที่สำหรับการวาดภาพนั่นเองนะครับโปรแกรม Paint นั้นก็สามารถวาดภาพลงไปในหน้ากระดาษได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นโปรแกรม Paint อย่างเดียวก็ได้นะครับอย่างเช่นโปรแกรมที่มีเป็นแอปพลิเคชันที่วาดรูปอยู่ใน โทรศัพท์มือถือก็มีหลายโปรแกรมนะครับนักเรียนก็สามารถ ใช้โปรแกรมเหล่านั้นนะครับ ในการ วาดภาพในการตกแต่งภาพของนักเรียนได้นั่นเองนะครับ ส่วนกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับทำใบงานก็ ถามชื่อโปรแกรมอะไรนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญของโปรแกรมนั้นมีอะไรนะครับให้นักเรียน เขียนเติมลงไปในช่องว่างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ในสัปดาห์นี้กิจกรรมของครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ